เงินค่าอะไรคะคุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อทราบไหมคะว่าทำไมหนูถึงต้องมาทำงานหน้าห้องคุณพ่อ
ก็หนูบอกมาช่วยพ่อไง
หนูจะมากันไม่ให้คุณพ่อคอร์รัปชันค่ะ
หนู พูดดีๆอย่าล้ำเส้น
ระหว่างพ่อกับลูกเนี่ย เรามีเส้นกันด้วยเหรอคะ
มีสิ อย่าทำแบบนี้อีกไม่เช่นนั้น พ่อจะไม่ให้หนูทำงานที่นี่
แต่คุณพ่อคะ เสี่ยคนนั้นเขาผิดเต็มประตู คุณพ่อช่วยเขาไม่ได้หรอกค่ะ มันผิดกฎหมาย
มันอยู่ที่ใครเป็นคนตัดสิน
ใช่ค่ะ ถ้าคนตัดสินคือข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ค่ะ คนตัดสินคือภวานี
มันคือใคร นางภวานีคนนี้
ภวานีเป็นเพื่อนของหนูสมัยที่เรียนอยู่อังกฤษ เขาเป็นคนที่ไม่มีใครอยากจะมีเรื่องด้วย ถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับความถูกต้อง และถ้าคุณพ่อคอร์รัปชัน ภวานีไม่ปล่อยเอาไว้แน่ค่ะ
ทำไมต้องพูดเรื่องนี้บ่อยๆด้วย
เพราะว่าหนูหวังว่า หนูจะทำให้คุณพ่อเกลียดการคอร์รัปชัน แล้วก็ไม่อยากโกงอีก คุณพ่อคะ หนูเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อ แล้วหนูก็อยากเป็นลูกสาวที่ภูมิใจในตัวคุณพ่อนะคะ